ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซ่อแจ้งนะคะ วันนี้เราเข้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ บ้านพักหมอลำนามวิหกค่ะ บ้านพักหมอลำนามวิหกเดี๋ยวจงอางจะพาไปชมกันนะคะ ว่ามีใครบ้างแล้วที่เข้ามาในบ้านพักหมอลำนามวิหก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะจ้าไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วเราจะไปดูกันนะคะว่ามีใครบ้างที่เข้ามา ได้ยินเสียงคนแว่วแววแวบแวบ ปิดห้องค่ะ อันนี้คือห้องจงอางค่ะ นี่ ห้องจงอางค่ะ ไปไป เราจะมาดูห้องนี้ ขออนุญาตค่ะ นี่พระเอกของช่องเรา แล้วเข้ามาข่มขืนถึงในห้องนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคือมาเห็นมันตรงห้างผีตัวนอนผีแม่แสงมันอยู่ผี
โอ้
เนี่ย แล้วเข้ามาข่มขืนถึงห้อง อยู่ห้องติดกันนะคะ ระวัง
ค่ะ ระวังอะไร
เดี๋ยวระวังระวังตอนกลางคืนจงอางจะเข้าย่องเข้ามา
โอเคจ้ะ
ล็อกประตูให้ดี ถ้าล็อกไม่ดีจงอางย่องเข้ามานะคะ
จ้ะ บายโอเคจ้ะ ไม่ยังระบาด
พระเอกของห้องค่ะ สามีของจงอางค่ะ สามีคนล่าสุดค่ะ
จ้า
ผู้ใดเอิญ
ไปนี่ละ
ป้าดอีหยุด หน้ามึงแหม่มาคืออันนั่นแท้มาคือซุ่มโลฮิยาแท้
เอาคนไปเลี้ยงงัว เอาคนไปเลี้ยงงัวเหม
โอ้ย เฉพาะหน้ามึงคืองัวล่ะเนาะ
โอ้ย คุณนายแพทย์แล้วจอบเจ้าอยู่ทางคุณ
เนี่ย หน้าอีหยังเบิ่งคืองัวให้แท้สู
พูดไปเลี้ยงงัวตายไปแพทย์แล้วจอบเจ้าอยู่ทางคุณ
ผู้ใดจอบอยู่ เบิ่งท่อมเฒ่าบุกลุกท่อมเฒ่าเบิ่ง ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวนะคะ
ไม่ใช่ท้องข่าว พี่เดช
อะไรนี่ทำไมใครเอาของอะไรมาใส่ตรงนี้ไว้นี่
พี่เดช คุณเพื่อนวิลลี่ก็คุณ
ทำไมรกรุงรังจัง ของเต็มหมดเลยไปไปดู
มองทำข่าวเบิ่งแล้วเบียร์ปากเป็นเจ้าคุณ
มาม่าสวัสดีค่ะ
มาถึงเมื่อไหร่จ๊ะ
ถึงเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ ถึงถึงวังหั่นนี่ค่ะ
โอ้ถึงมาหันว่าคือสวยกว่าเก่า
นี่ค่ะ คุณแม่ลูกดกค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ลูกดกค่ะ อันนี้ย่าใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่เห็นย่าน้อยนะคะ
<laughs> ย่าน้อยไปตลาด
อ๋อย่าน้อยไปตลาดเหรอคะ
จ้าจ้า
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูชมเวทีกันค่ะ ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าว
อาตีทำไมอ้วนอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ คุณครูสวัสดีค่ะ
มากินข้าว
ทำไมอ้วนแท้
กินก้อยกุ้งกับแกงเห็ด
ทำไมเปียกจัง
ร้อน กินข้าวด้วยกัน
นี่ค่ะ
โซดา
สวัสดีค่ะเอาพระเอกจังใดนางเอก
พระเอกใหม่พระเอกใหม่ค่ะ อันนี้ก็
นางเอกแหม่
อันนี้คุณแม่ลูกดกเหมือนกันค่ะ
แม่ว่าโยมีหลอดไหม
อันนี้คุณแม่ลูกดกเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ
จะดูดแกงเห็ดเหรอ
คุณครูเบลค่ะ
กินข้าวครับมากินข้าว
อันนี้ก็คุณแม่ลูกดกค่ะ
ลูกหลาย
ทำไมอ่ะย่า
ลูกกับเว้ายากคือหยังเว้ายากคือหมานี่ โดยเฉพาะเมียหัวหน้ายังเว้ายาก อันนี้คุณวายโยค่ะป้าน่ากินแม้กะสะเพาะมันใครออกพี่ออกอะเนาะ
กินข้าว
อาจารย์ไม่กินขอเด้อ
นี่ค่ะ
เอาข้าวเหนียวเบิร์ดติ
เอา สวัสดีค่ะนกปากคาง
เนี่ยเรื่องของเรา
มันน่าเศร้าแดงให้เสียหัวน่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือมึงกันนั่นเศร้างอกอะตี
โอ้ยกับสีหมวกขึ้นเจ้าแล้วละแต่ว่าเจ้าเป็นสีไหมเนาะ
บอกได้ล่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปดู สวัสดีค่ะสามี เอาซึ่งหีเขี้ยวเนาะคันว่าหีเขี้ยวผัวว่าหลายปานนั้นเด้ มีมีผู้เดียวเหรอว่าเป็นผัวเพื่อนสาวกัน <laughs> ไปเราไปดูเวทีกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูสามีคอนวอยกันค่ะ ไปวนวนสามีคอนวอยกันค่ะ วันนี้ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วเราจะทำการซ้อมแล้วก็ blocking จุดนะคะ นี่ค่ะ โอนวนสามีคอนวอยค่ะไปใส่เมิดบุผัวคอยนะ ตอนเย็นเราจะเริ่มซ้อม run แล้วก็ blocking จุดกันต่างๆนะจ๊ะ พร้อมแล้วนะจ๊ะสำหรับ เดือนมีนาคมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปนะคะหมอลำนามวิหกนะคะเข้าไปดูในตารางหรือว่า